สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เรานะคะกำลังจะเรียนเรื่องเดิมกันก็คือเรื่อง verb to be ถูกต้องไหมคะอ่ะคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะของ verb to be แล้วนะคะ นักเรียนฉะนั้น ใครนะคะที่ยังยังไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าใจกันในคลิปนี้เลยโอเคไหมอ่ะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่า verb to be คืออะไร verb to be คือคำกริยาที่ทำให้ประโยคเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ประเภทก็ได้แก่ หนึ่ง is สอง am และ สาม are จำได้ใช่ไหมคะ is am are เนี่ยมีความหมายเหมือนกันทั้ง สาม ตัวเลย แปลว่าเป็นอยู่และคือ ส่วนจะแปลว่าเป็นจะแปลว่าอยู่และจะแปลว่าคือเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคนะคะอ่ะเช่นบริบทแรก ถ้าด้านหลัง verb to be เนี่ยเป็นสถานที่มันจะแปลว่าอยู่ เช่น I am in a house I am in a house ฉันอยู่ในบ้านอ่าถ้าด้านหลัง verb to be เป็นคำนามทั่วไปก็จะแปลว่าเป็นหรือคือ เช่น she is a nurse she is a nurse หล่อนเป็นพยาบาล แต่ถ้าด้านหลัง verb to be เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์นะคะคำคุณศัพท์ก็คือคำที่บอกรูปร่างลักษณะ สูงต่ำดำขาว อ้วนเตี้ย อะไรแล้วแต่ผิวกลมผิวเรียบผิวขรุขระนั่นเองนะคะ เช่น they are cute they are cute แปลว่าพวกเขาหรือพวกมันน่ารัก they เนี่ยจะแปลว่าพวกใช่ไหมคะ จะใช้กับ คนหรือว่าจะใช้กับสัตว์ก็ได้หรือจะใช้กับสิ่งของก็ได้นะคะ อะไรที่มีมากกว่าหนึ่งที่เราต้องการจะหมายถึงพวกเขาพวกมันเนี่ยใช้ they ได้เลย ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าคุณครูใช้ am ใช้ is ใช้ใช้ are เนี่ยในประโยคตัวอย่างแต่ละข้อเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยถูกต้องไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะมันขึ้นอยู่กับประธานของประโยคอ่าเรามาดูตัวแรกกันก่อนก็คือการใช้ is นะคะ ถ้าประธานที่เป็นเอกพจน์จำได้ไหม ประธานเอกพจน์มีอยู่ สาม ตัวคือ he she และ it he แปลว่าเขาผู้ชาย she หล่อนผู้หญิง it ที่แปลว่ามันถูกต้องไหมคะอ่าทีนี้ นะคะ he she it เนี่ยมันเป็นประธานเอกพจน์ คือประธานที่มีหนึ่งเดียวคนเดียวชื่อคนคนเดียวสัตว์ตัวเดียวสิ่งของอันเดียว เราจะใช้ is เช่น he is a teacher เขาเป็นคุณครู Pooh is a singer Pooh เป็นนักร้อง She is in the room หล่อนผู้หญิงอยู่ในห้อง It is an orange มันคือส้มหนึ่งลูก นักเรียนจะเห็นว่าตัวสีแดงเนี่ยคุณครูใช้ verb to be is หมดเลย เพราะมันตามหลังประธานเอกพจน์ภูก็เป็นชื่อคนคนเดียวก็เป็นประธานเอกพจน์นะคะ แล้วก็มี a an the นำหน้าด้วย จะใช้ a ก็ต่อเมื่อมันเป็นคำนามทั่วไปจำได้ไหม จะใช้ the ก็ต่อเมื่อเราเน้นย้ำชี้เฉพาะเจาะจงไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่จะใช้ an ก็เมื่อคำนามคำนั้นมันขึ้นต้นด้วยสระ a e i o และ u นั่นเองค่ะ อ่า โอเค ไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ต่อไปไปดูการใช้ verb to be am กันบ้างดีกว่าค่ะ am เราจะใช้กับผู้พูดคนเดียวเท่านั้น หมายความว่า am จะใช้กับตัวเราเองเท่านั้นอ่า am ใช้กับ I เท่านั้น เช่น I am a student ฉันเป็นนักเรียน I am under the tree ฉันอยู่ใต้ต้นไม้ I am a man ผมเป็นผู้ชาย I am handsome ผมหล่อ อืม เห็นไหม am ใช้กับประธาน I ที่แปลว่าผมหรือแปลว่าดิฉันเท่านั้น โอเคจำมันได้แล้วนะ ต่อไป หลักการใช้ verb to be กับประธานพหูพจน์หรือว่า you we they นั่นเอง you แปลว่าอะไรคะนักเรียน เก่งมาก you แปลว่าคุณ we แปลว่าพวกเรา และ they แปลว่าพวกเขานั่นเองค่ะ เหล่านี้เป็นประธานพหูพจน์ ฟังดีนะคะ ประธานพหูพจน์คือประธานที่มีมากกว่าหนึ่งมีหลายคน มีสัตว์หลายตัวนะคะ มีชื่อคนหลายคน มีสิ่งของอยู่หลายสิ่งนั่นเองนะคะ เราจะใช้ verb to be อ่า คือตัวนี้นะคะ We are students เห็นไหมว่า students แปลว่านักเรียนเขาเติม s แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่ง They are my friends พวกเขาเป็นเพื่อนของฉัน James and Mark are in the canteen อ้าวลืมเปลี่ยนตรงนี้ต้องชื่อเจมส์นะ ชื่อเจมส์นะคะนักเรียน โอเค มาดู เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะ เขาบอกว่า James and Mark are in the canteen นั่นหมายความว่าอะไรคะนักเรียน นั่นหมายความว่าเป็นชื่อคนสองคนนะคะ เจมส์กับมาร์กเนี่ยอยู่ในโรงอาหารนะคะ You are very good คุณยอดเยี่ยมไปเลยสุดยอดไปเลยนั่นเองค่ะ อ่า เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ การใช้ is am are เดี๋ยวนะ มาทบทวนกันอีกครั้งก่อนดีกว่าค่ะ Is ใช้กับประธานเอกพจน์ he she it ชื่อคนคนเดียว สัตว์สิ่งเดียวของสิ่งเดียวเป็น singular noun จำได้ไหม singular noun am ใช้กับประธาน I ที่แปลว่าผมหรือดิฉันเท่านั้น แทนตัวผู้พูดเท่านั้นนะคะ are ใช้กับประธานพหูพจน์คือประธานที่มีมากกว่าหนึ่งโอเค ทีนี้อันเนี้ยเรากำลังเรียนในเรื่องของอ่าโครงสร้างในประโยคบอกเล่าของ verb to be ที่คุณครูอยากจะเน้นย้ำจริงๆในคลิปนี้เนี่ย คือประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามนั่นเองค่ะอ่าเวลาเราจะทำให้ประโยค verb to be ที่เป็นบอกเล่าเนี่ยกลายเป็นปฏิเสธ เราจะเอา not มาเติมไว้ด้านหลัง verb to be เช่น she is my mother she is my mother ก็จะเปลี่ยนเป็น she isn't my mother she isn't my mother ถามว่าทำไมถามว่าจะใช้ว่า she is not ตรงตัวเลยได้ไหมได้ค่ะ แต่ isn't เป็นรูปย่อของ is not อ่ะคุณครูได้บอกไปในคลิปที่แล้วถูกต้องไหมคะ ตอนแรกหล่อนเป็นแม่ของฉัน ตอนต่อมา she is not my she is not my mother she isn't my mother ความหมายเดียวกันนะหล่อนไม่ใช่แม่ของฉัน It is in the house. Is it in the house จะต้องเอา not มาเติมจะต้องเปลี่ยนไปอะไรคะนักเรียน Is it not in the house หรือ is isn't in the house นั่นเองค่ะ ต่อมา I am hungry. I am hungry. ฉันหิวจังเลยนะคะ คุณครูบอกว่าเปลี่ยนบอกเล่าให้เป็นปฏิเสธให้เอา not มาเติมด้านหลัง verb to be มันจะกลายเป็น I am not hungry. I am not hungry. ฉันไม่หิวนะคะ ฉันไม่หิวนั่นเอง ต่อไป we are doctors. We are doctors. ด้านหน้าเป็นปะเป็นพหูพจน์นะคะ เป็นประธานพหูพจน์ ด้านหลังด็อกเตอร์จึงเติม s เพราะมันมากกว่า หนึ่ง ทำให้เป็นปฏิเสธเอา not มาเติมข้างหลัง ก็จะเป็น we are not doctors. We are not doctors หรือ we aren't doctors. We aren't doctors. Are not นะคะ ในรูปย่อจะอ่านว่า aren't นั่นเองค่ะ โอเค ทวนกันอีกครั้งนะคะทำบอกเล่าให้เป็นปฏิเสธให้เอาคำว่า not มาเติมด้านหลัง verb to be ค่ะ ทีนี้มาดู verb to be ในรูปของประโยคคำถามกันบ้างดีกว่าค่ะ มาดู verb to be ในรูปของประโยคคำถามกันบ้างดีกว่าค่ะ การเปลี่ยน verb to be เนี่ยจากประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถามทำได้ง่าย ๆ เลยโดยการเอา verb to be มาวางไว้ด้านหน้าของประโยคอีกครั้งหนึ่งมาวางไว้ข้างหน้าของประโยคเดี๋ยวทำให้มันดีๆก่อนนะ ให้มันสวยๆอ่ะโอเค เอา verb to be มาวางไว้ข้างหน้าของประโยคถูกต้องไหมคะ ทีนี้ยังไงมาดูกัน ตอนแรกเป็นประโยคบอกเล่าบอกว่า he is a teacher เราบอกว่า he is a teacher เขาเป็นเขาผู้ชายเนี่ยเป็นคุณครู คุณครูบอกว่าให้เอา is ให้เอา verb to be มาวางไว้หน้าประโยค เราใช้ is เพราะ he เป็นประธานเอกพจน์ มันจะกลายเป็น is he a teacher? Is he a teacher? เขาผู้ชายใช่ คุณครูหรือเปล่านะคะ เห็นไหมว่า I ของคุณครูนะคะ ตัว I ของคุณครูตัวเนี้ย มันเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ ใหญ่เพราะว่านำหน้าประโยคก็ให้เป็นตัวพิมพ์ ใหญ่ถูกต้องไหมคะ เวลาการตอบคำถาม ถ้าประธานถามว่า ถ้าประธานถามถึง he ก็ดึงลงมาตอบ he เอาใหม่ ตอบก่อนว่า yes หรือ no ถ้าบอกว่าใช่เขาเป็นก็ให้ตอบว่า yes เขาผู้ชายก็ดึงลงมาใส่ตรงนี้ yes he is อ่าข้างหน้าเป็นบอกเล่าข้างหลังเป็นบอกเล่า แต่ถ้าเราต้องการจะเป็นปฏิเสธตอบว่าไม่ เขาไม่ได้เป็นคุณครู ให้ตอบว่า no No อ่ะ he is not หรือว่า he isn't ด้านหน้าเป็นปฏิเสธ ด้านหลังก็ต้องเป็นปฏิเสธนั่นเองค่ะ ตั้งใจดูหน้านี้ให้ดีๆนะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีแบบฝึกหัดต่อไป You are in the classroom. You are in the classroom. คุณได้อยู่ในห้องเรียนหรือเปล่านะคะ สมมุติเราถามเพื่อน คุณได้อยู่ในห้องเรียนหรือเปล่า สมมติโทรหาเพื่อนเลย เพื่อนรับโทรศัพท์แหละ แล้วเราถามว่า you are in the classroom นะคะ ทีนี้ อุ้ยขอโทษ <laughs> ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นประโยคบอกเล่าสิ ขอโทษค่ะนักเรียนขออภัยค่ะ เอาใหม่ You are in the classroom แปลว่าคุณอยู่ในห้องเรียนนะคะ You are in the classroom แปลว่าคุณอยู่ในห้องเรียน แต่ถ้าเราต้องการจะโทรศัพท์ถามเพื่อนว่าแบบ เฮ้ย คุณอยู่ในห้องเรียนหรือเปล่า แบบโทรไปหาเพื่อนละ เพื่อนรับโทรศัพท์และ ให้เราเอา verb to be มาวางไว้ข้างหน้าประโยคถูกต้องไหมคะ ในที่เนี้ยประธานในประโยคเขาเป็นประธานพหูพจน์ แน่นอนว่า verb to be ที่ตามมาจะต้องใช้คำว่า are นั่นเองค่ะ เพราะ are ใช้กับประธานพหูพจน์อ่าก็จะเป็น are you in the classroom? Are you in the classroom นะคะ ฉะนั้นเนี่ย มันจะแปลว่า คุณได้อยู่ในห้องเรียนหรือเปล่า ถาม you ให้ตอบ I นะคะ ถาม you ให้ตอบ I นะคะ ถาม you ให้ตอบ I นะคะ ก็จะเป็น yes I am จะแปลว่าฉันอยู่ในห้องเรียน yes I am ฟังดีๆนะคะ you นะคะ จะเป็นสิ่งเดียวที่ถาม you แล้วจะต้องตอบ I ค่ะ แต่นอกนั้นถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ถาม they ตอบ they ถาม we ตอบ we โอเคไหมคะ Are you in the classroom? Yes, I am หรือ No, I am not. No, I am not. No เป็นปฏิเสธ ด้านหลังก็ต้องทำให้เป็นปฏิเสธโดยการเติม not หลัง I am โอเค ทีนี้มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ They are good boy. They are good boy นะคะ ก็คือว่า พวกเขาเนี่ยเป็นเด็กดีนะ They แปลว่าพวกเขา they are good boy พวกเขาเป็นเด็กดีนะ แต่คุณครูบอกว่าให้เอา verb to be มาวางไว้ข้างหน้า เพื่อให้มันเป็นประโยคคำถามมันก็เลยจะกลายเป็น Are they good boy? Are they good boy? พวกเขาใช่เด็กดีไหมพวกเขาใช่คนดีไหมเวลาตอบใช่ พวกเขาเป็นให้เอา yes ขึ้นมาข้างหน้า yes แปลว่าใช่ ทุกคนรู้ว่า yes แปลว่าใช่ Yes they are. Yes they are. They แปลว่าพวกเขาถาม they ตอบ they ต่อมา ถ้าบอกไม่พวกเขาไม่ใช่เด็กดี ให้ตอบว่า no they aren't. No they aren't. ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถามข้างหน้าอ่าในการตอบคำถาม ถ้าข้างหน้าเป็นปฏิเสธ ข้างหลังก็ต้องทำให้เป็นปฏิเสธนะคะ พอเข้าใจกันหรือยัง ประโยคบอกเล่าให้เอาอาจจะเปลี่ยนประโยคคำถามให้เอา verb to be มาวางไว้ข้างหน้าประโยค แล้วตัวที่นำหน้าประโยคทุกตัวจะต้องขึ้น เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะนักเรียน โอเค มาละ อ่ะ ทีนี้ อ่าสักครู่หนึ่งนะ สักครู่หนึ่งนะคะ เอ๊ะได้แล้วนี่ โอเคค่ะนักเรียน ทีนี้คุณครูมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่อยากจะให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์เข้าไปไว้ให้ในนี้เลย แต่ขออนุญาตปิดหน้าต่างหน้าคุณครูก่อน เพราะว่ามันมันเต็มช่องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องกันนะคะอ่ะตรงนี้แล้วกัน ถ้าคุณครูบอกว่า is Jenny นะคะ ถ้าคุณครูบอกว่า is Jenny นะคะ your sister เจนนี่เนี่ยใช่พี่สาวหรือว่าน้องสาวของคุณไหม หนูจะตอบว่าไง คุณครูบอกว่าถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ถาม ถาม they ตอบ they ถาม we ตอบ we แต่ว่าถ้าถาม you ให้ตอบ I ถ้านี้เราจะตอบว่าอะไร Is Jenny your sister จะตอบว่าอะไรดีคะนักเรียน เราจะไม่ใช้คำว่า yes Jenny is นะคะ ไม่ใช้คำนี้ค่ะ ถามว่าทำไม เจนนี่เป็นชื่ออะไรอยู่แล้วแน่ๆ เจนนี่เป็นชื่อใครอยู่แล้วแน่ๆ เป็นชื่อผู้หญิงอยู่แล้วแน่ๆ ถูกต้องไหมคะ แต่เราจะไม่ใช้ตัวนี้ เพราะว่ามันผิดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนะ มันไม่เท่ากันละเราไม่ใช้ตัวนี้มันผิด ประโยคที่ถูกต้องก็คือนะคะ ประโยคที่ถูกต้องก็คือนะคะอ่าเรามาดูประโยคที่ถูกต้อง เจนนี่เป็นชื่อผู้หญิงครูบอกแล้ว คุณครูจะใช้คำว่า yes she is หรือ no she is not หรือว่า she isn't นั่นเองค่ะ เราจะใช้คำนี้ ถามว่าทำไม เพราะว่าเจนนี่เป็นผู้หญิงนะคะ เราจะตอบตามเพศของประธานนะคะ เราจะตอบตามเพศของประธาน โอเคไหม อย่าลืมว่าด้านหน้าเป็นปฏิเสธทำด้านหลังให้เป็นปฏิเสธ โอเค น่าจะ น่าจะประมาณนี้นะคะ นักเรียนวันนี้ อ่า ทีนี้ ทีเนี้ยจำได้ไหมว่ามีการบ้านจากครั้งที่แล้วที่คุณครูสอนมันจะเป็นหน้าเนี้ย อยู่ใน worksheet หน้าที่ สิบสามค่ะนักเรียนอยู่ใน worksheet หน้าที่ สิบสามจำได้ไหมว่าคลิปแรกที่ครูให้เราทำเนี่ย คุณครูบอกว่าให้เราเนี่ยใช้อ่า is am are ให้ถูกต้อง เช่นนะคะ เช่น Your books thin ข้อนี้เห็นไหมเป็นหนังสือหลายๆเล่มเลย เขาบอกว่า your books thin เขาถามว่าหนังสือเหล่านี้มันบางหรือเปล่า books เติม s แสดงว่ามีหนังสือหลายเล่ม ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องใช้ are และ Are your books thin? Are your books thin? ถูกต้องไหมคะอ่าหรือว่าจะเป็นอันนี้ What is your favorite color? What is your favorite color? ทำไมครูใช้ is เพราะเขามีสีมาสีเดียวนี่ถูกต้องไหมเขามีสีมาสีเดียวถูกต้องไหมคะอ่าให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถาม yes no question เนี่ยให้ถูกต้องนะคะ เช่นอันเนี้ยเขาบอกว่า Is your book green? Is your book green? มีหนังสือเล่มเดียวใช้ is เพราะว่าหนังสือเป็นประธานเอกพจน์เป็นสิ่งของที่มีอันเดียว Is your book green? หนังสือเล่มเดียวเนี่ยใช่สีเขียวไหมสรุปสรุปสมมุติมันไม่ใช่ เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นสีเทา มันไม่ใช่ หนูก็ตอบว่า No, it is not หรือ No, it isn't จะเขียนรูปย่อรูปเต็มได้หมดเลยนะคะ โอเคไหมตอบคำถาม yes no question ของคุณครูให้ถูกต้อง แล้วส่งเข้ามาในไลน์ในในไลน์ส่งการบ้านนะคะ นักเรียนนะคะ โอเคไหมน่าจะประมาณนี้นะคะ วันนี้มีข้อไหนที่ดูยากๆไหมอ่ะ ข้อเจ็ดละกัน Where are you from? Where are you from? เราต้องใช้ are เพราะว่าเขาใช้กับประธานที่เป็น you you เป็นประธานพหูพจน์ เวลาตอบให้นักเรียนบอกว่า ถาม you ให้ตอบ I หนูก็ตอบไปเลยว่า I am from จุดๆเช่น I am from British. I am from American ฉันมาจากอเมริกา หรือว่า I am from uh, the United States ฉันมาจากอังกฤษประมาณนี้นะคะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ วันนี้สำหรับใครนะคะที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้ว แล้วก็คลิปนี้เพื่อประกอบความเข้าใจที่มากขึ้นได้ อย่าลืมนะคะ is ใช้กับประธานเอกพจน์ are ใช้กับประธานพหูพจน์นะคะ you we they นะคะ แล้วก็ am ใช้ได้กับ I เท่านั้นนะคะ โอเคนะคะถาม yes นะคะ ถาม yes นะคะ ข้างหน้าเป็นบอกเล่า ข้างหลังเป็นบอกเล่า ถ้าสมมุติว่าข้างหน้าถาม ข้างหน้าตอบ no ข้างหลังก็ต้องเป็น not ตาม verb to be ด้านหลังมาด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ